นักเรียนทั้งหมดตรง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู
สวัสดีครับคุณครู
อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนนั่งลงค่ะ
ขอบคุณครับคุณครู
สวัสดีค่ะวันนี้ ในชั่วโมงภาษาไทยนะคะวันนี้เราก็จะอยู่ในเรื่องของคำคล้องจองนะคะซึ่งต่อจากเมื่อชั่วโมงที่ผ่านมาแต่ก่อนเราจะไปเรียนรู้กันนะคะวันนี้คุณครูมีกิจกรรมขยับกายขยายสมองให้นักเรียนได้ ปฏิบัติก่อนที่เราจะได้เรียนรู้กันอ่ะทั้งหมดยืน ทั้งหมดยืนวันนี้กิจกรรมขยับกายขยายสมองของเราชื่อกิจกรรมว่าหนึ่ง สอง สามซ้ายหนึ่ง สอง สามขวานะคะอ่าเราเคยปฏิบัติกิจกรรมนี้มาแล้วทุกคนพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่าเตรียมตัว เริ่ม หนึ่ง สอง สามซ้ายหนึ่ง สอง สามขวาหนึ่ง สอง สามหน้าหนึ่ง สอง สามหลังหนึ่ง สอง สามบนหนึ่ง สอง สามล่างหนึ่ง สองซ้ายหนึ่ง สองขวา หนึ่ง สองหน้า หนึ่ง สองหลังหนึ่ง สองบนหนึ่ง สองล่าง เอาละค่ะ นะคะคุณครูก็จะพานักเรียนมาทบทวนนะคะเกี่ยวกับคำคล้องจองที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะเป็นคำคล้องจองหนึ่งพยางค์โดยวันนี้นะคะคุณครูจะมีคำมาให้นักเรียนนะคะให้นักเรียนชั้นป สอง เนี่ยช่วยกันแต่งคำคล้องจองนะคะเรามาดูคำแรกนะคะคำแรกคือคำว่า
ป้า
ป้ากติกามีอยู่ว่านะคะให้นักเรียนพูดคำที่คุณครูกำหนดให้นะคะอ่านคำว่าป้าแล้วตามด้วยคำที่นักเรียนแต่งคำคล้องจองนะคะแล้วถ้ามีเพื่อนคนถัดไปเราจะต้องเริ่มต้นที่คำว่าป้าตามด้วยคำที่เพื่อนได้บอกนะคะได้แต่งคำคล้องจองไว้ถ้าพร้อมแล้วเอามือจับหู ยกมือค่ะ อ่ะธันวา
อาครับ
เริ่มต้นที่คำว่า
อาครับ
เริ่มต้นที่คำว่า
ป้า
ป้าตามด้วยคำว่า
ป้าอาครับ
ป้าอาคนถัดไปจะต้องบอกว่าป้า อาแล้วก็ตามด้วยคำที่ตัวเองแต่งเออคำที่ตัวเองแต่งเป็นคำคล้องจองจับหู
ข้าว เองผู้
ยกค่ะ อ่าเอโซ
ป้าอานะครับ
ป้า อา นะ ขออีกหนึ่งคำเอามือจับหู ยกค่ะ อ่ะอลิส
ป้า น้า อา
ป้า อา น้า
ห้า
ห้า ป้า อา น้า ห้า อ่าคำต่อไป คำต่อไป เตรียมตัวเอามือจับหูเราจะเริ่มต้นที่คำว่า
ไก่
ไก่ ไก่ ไก่คือสระอะไรสระไอ
ไอ
อ่าคล้องจองได้ทั้งสระไอไม้ม้วนและสระไอไม้
มา
มาลายเตรียมตัว ยกค่ะ อ่ะแน็กเริ่มต้นที่คำว่า
ไก่
ไก่
ไข่
ไข่ อ่ะไก่แล้วไก่อ่ะคำของจองคำต่อไปเตรียมตัว ยกค่ะ อ่ะแฟนต้า
ไก่ ไข่ ไป
ไก่ไข่ไป
ไข่
ขออีกหนึ่งคำเตรียมตัว คำคล้องจองนะคะก็คือเป็นคำที่มีเสียงสัมผัสกันนะคะอ่าจะมีสองลักษณะก็คือไม่มีตัวสะกดก็คือมีสระเดียวกันนะคะและแบบที่สองก็คือมีตัวสะกดใช้สระเดียวกันแล้วก็สะกดมีตัวสะกดในมาตราเดียวกันเช่นมาตรากลถ้าสะกดด้วยมาตรากลก็สะกดด้วยนอหนูนอกจากนอหนูมีตัวสะกดอะไรบ้างคะ
นอนเอง
นอเน
น
น
อน
ยอหญิงค่ะ
รอเรือ
รอเรือ
รอ
อ่ารอลิงค่ะ
รอจุฬา
รอจุฬาใช่นะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างคำนะคะตัวอย่างคำนะคะที่เป็นคำคล้องจองสองพยางค์นะคะอ่าคำคล้องจองสองพยางค์
นอนหนู
นะคะ อ่าคำคล้องจอง อ่า คำแรก เริ่มที่คำว่า
มา
มังคุดนักเรียนอ่านออกเสียงพร้อมกันค่ะ
มา
มัง มังคุดนะคะ พยางค์ท้ายของคำแรกอ่าพยางค์ท้ายของคำแรกนะคะจะต้องคล้องจองกับพยอ่าพยางค์แรกของคำถัดไปนะคะเรามาอ่าน
มา
มังคุด
สุ
สุด
สวย
คำพยางค์ไหนคล้องจองกันคะ
คุ
คุดกับคำว่าสุดอ่าคุด คล้องจองกับคำว่าสุดอ่าสุดนะคะต่อไป
สุ
สุดสวย
กล้วย
หอมคำว่า
สวย
สวยกับ
กล้วย
อ่าสวยกับกล้วยนะคะอ่าคำถัดไป
กล้วยหอมดอ
ดอกดมคำว่า
หอมด
ดอ อ่ะต่อไปค่ะ
ส้มโอ โบราณ โอ
โอ กับ โบ โอกับโบนะคะคล้องจองกันอ่ะคำต่อไปค่ะ
โบ
โบ
ราณ
ราณ ตาลชอ อ่า พยางค์
ลา
ลานกับ ตาลอ่าต่อไป อ่าแล้วค่ะคุณครูมีคำนะคะเป็นคำสองพยางค์ ให้นักเรียนได้ช่วยกันแต่งคำคล้องจองเรามาดูกันว่าคำแรกคือคำว่าอะไรคะลูก คำว่า
โรง
โรงเรียน
เรีย น
อ่ะโรงเรียนใครช่วยคุณครูได้เลยแต่คำคล้องจองอ่ะธันวาค่ะ
เวียนหัวครับ
เวียนหัวอ่า มีสระอะไรเหมือนกันคะ
สระ
สระอะไรคะ
เอีย
อ่าสระเอียนะคะแล้วมีตัวสะกดก็คือมาตรา
นอนหนู
อ่านอนหนูอยู่ในมาตรา
โบ
บน
น
นะคะอ่าเวียนหัว เวียนหัวโรงเรียนเวียนหัวอ่าถัดไปค่ะคำถัดไปอ่ะเอโซ
เวียนหัว ตัวร้อน
ตัวร้อนอ่านะคะตัวร้อนซึ่งนะคะ พยางค์ท้ายของคำก็จะคล้องจองกับพยางค์แรกของคำถัดไปนะคะซึ่งมีสระอะไรเหมือนกันคะ
สระอัว
สระอัวนะคะตัวกับ
หัว
อ่ะหัวกับตัวนะคะตัวร้อนอ่ะเก่งมากค่ะอ่ะเรามาดู
ตัว
ถัดไป คำว่า ชิงช้า ชิงช้า ใครจะช่วยคุณครูแต่งคะอ่าแฟนต้า
ห้าร้อย
ห้าร้อยอ่าชิงช้านะคะมีสระสระอะไรที่เหมือนกันคะ สระอะไรคะสระอานะคะชิงช้า ห้า
ห้าร้อย
ร้อย อ่าคำถัดไป คำถัดไป คำถัดไปของคนอื่นบ้างของคนอื่นบ้างเอโซตอบแล้วอ่าดีดี
น้อยใจครับ
น้อยใจ เก่ง อ่ะกิจกรรมต่อไปค่ะนะคะชื่อกิจกรรมว่า เรียงร้อยคำคล้องจอง นะคะซึ่งคุณครูมี บัตรคำให้นักเรียนนะคะทั้งสองกลุ่มนะคะได้ช่วยกันนะคะ เรียงร้อยคำคล้องจอง ให้คล้องจองกันแล้วก็ถูกต้องกลุ่มใดเสร็จก่อนให้นักเรียน กดสัญญาณได้เลยนะคะแล้วคุณครูจะให้นักเรียนออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนนะคะอ่ะตรงนี้นะคะอย่าเพิ่งทำนะคะเดี๋ยวคุณครูจะบอกให้เริ่มพร้อมกัน พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ช่วยกันเรียงร้อยคำคล้องจองให้ได้ถูกต้องถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ เราได้ กลุ่มที่ชนะแล้วนั่นก็คือกลุ่มที่ หนึ่งกลุ่มที่หนึ่งนะคะเรียงร้อยคำคล้องจองได้เสร็จก่อนนะคะอ่าเดี๋ยวให้ กลุ่มที่หนึ่งออกมานำเสนอค่ะอ่าเชิญมาได้เลยค่ะอ่าเรียงให้ถูกต้องนะคะเพื่อนๆนะคะช่วยกันตรวจสอบด้วยว่าเพื่อนเรียง คำคล้องจองได้ถูกต้องหรือไม่อ่ะขยับมาขยับมาข้างหน้าครับขยับมาอ่าขยับมาอ่าเราช่วยกันอ่านด้วยนะคะอ่านตามเพื่อนค่ะอ่าเริ่มเลยค่ะ
คุณแม่
คุณแม่
แก้ไข
แก้ไข
ไก่นะ
ไก่นะ
ระวัง
ระวัง
สั่งสอน
สั่งสอน
อ่าดูแล้วถูกต้องไหมคะ
ถูก
อ่าถูกต้องอ่าปรบมือให้เพื่อนด้วยนะคะอ่าเรามาดูกลุ่มที่สองอ่ากลุ่มที่หนึ่งเชิญค่ะ อ่ากลุ่มที่สอง เอาละค่ะเกมที่เราจะเล่นกันต่อไป ชื่อเกมว่าจับคู่คำคล้องจองนะคะโดยครูมีบัตรคำนะคะซึ่งนักเรียนจะได้บัตรคำคนละหนึ่งบัตรคำนะคะแล้วให้นักเรียนอ่านออกเสียงบัตรคำนั้นๆนะคะแล้วถ้าใครมีคำคล้องจองที่เป็นคำที่เพื่อนอ่านให้ ยกมือขึ้นนะคะแล้วอ่านคำนั้นนะคะแล้วเพื่อนๆก็อ่านตามอ่ะ พร้อมหรือยังคะ
พร้อ
อ่าพร้อมแล้ว
มแล้วค่ะ
อ่าพร้อมแล้วคุณครูจะให้เริ่มที่อาทิตย์ อ่ะอ่านได้เลยค่ะ
นิ้วมือ นิ้วมือ
อ่านักเรียนเวลานักเรียนอ่านหันบัตรคำให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะคะอ่าอีกหนึ่งครั้งค่ะ
นิ้วมือ นิ้วมือ
นิ้วมือ เพื่อนๆที่อยู่ในวงกลมนี้ดูซิว่าคำของตัวเองคล้องจองกับคำที่เพื่อนอ่านหรือไม่ อยู่ที่ใคร อยู่ที่เอสโซเอาเอสโซออกเสียงค่ะอ่านออกเสียงเลยค่ะ
ถือของ
เพื่อนตามค่ะ
ถือของ
อ่านิ้วมือถือของอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะให้ลูกไปติดที่กระดาษ
เป็นหวัด เป็นหวัด
เป็นหวัดอยู่ที่ใครเอ่ยใครมีคำคล้องจองกับแฟนต้าเป็นคำว่าเป็นหวัด เป็นหวัดมีสระอะไรคะ ท้ายของพยางค์อ่าหันหน้าหันอาหันบัตรคำมีสระ อ๋อ ใหม่นั่นเองคำว่าอะไรลูก
ขัดจมูก
คัดจมูกคออะดอคัดคัดจมูกอ่ะเป็นหวัด คัดจมูกถูกต้องไหมคะ
ถูก
ถูกต้องอ่าเชิญ คุณครูมีผลงานนะคะให้นักเรียนช่วยกันเขียนคำคล้องจองโดยแต่ละกลุ่มนะคะจะต้องช่วยกันเขียนคำคล้องจองนะคะต่อกันไปเรื่อยๆให้คล้องจองกันให้ครบทั้งห้าคนโดยคำที่คุณครูเริ่มต้นให้คือคำว่า โชคดี ค่ะเรามาดูผลงานของนักเรียนนะคะอ่าคุณครูเริ่มต้นให้ที่คำว่าโชคดีอากัปตันค่ะแต่งคำคล้องจองคำว่า
มีสุข
มีสุขอ่าเพื่อนค่ะต่อไปค่ะ
ใจ
ทุกข์ใจ
ไป
ไปหา
มานี่
มานี่
พี่น้อง
สุดท้ายแล้วเรามาสรุปบทเรียนเกี่ยวกับคำคล้องจองคำคล้องจองเป็นคำที่มีที่มีเสียง เสียงอะไรคะสัมผัสกันอ่ามีเสียงสัมผัสกันนะคะแบบไม่มีตัวสะกดใช้สระเสียงเดียวกันใช้สระเสียงเดียวกันนะคะแบบที่มีตัวสะกดก็จะใช้สระเสียงเดียวกันมีตัวสะกดอยู่ในมาตราเดียวกันอย่างวันนี้คุณครูก็จะจบในชั่วโมงของคำคล้องจองนะคะแล้วก็จะพบกันใหม่ในรายวิชาภาษาไทยนะคะในเรื่องถัดไปนะคะวันนี้อ่าหมดชั่วโมงแล้วอ่ะหัวหน้าบอกค่ะ
แต่ต้องหัวทอง